สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมมาอยู่กับช่องปังปอนด์channel คือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู ตำบักหุ่งปลาเผาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆเลยครับผม ปวดนะ ก่อนไปเฮ็ดงานครับผมพี่น้อง ตำบักหุ่งบ้าน
ตำบักหุ่งปลาเผา
ๆบรรยากาศดีๆแน่
ไส้ไก่ย่าง
มีไส้ไก่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ มาพี่น้องมา เอาแกะ โอ้
มี
ขออภัยครับผม
พี่เขาว่าอั่น แต่กี้บ่เห็นข้อยใส่แว่นคือได้ใส่
สนใจจะโดนเหรอครับผม
ใส่แต่นานแล้วจ้ะแต่ว่า ออกกล้องไม่ค่อยได้ใส่เฉยไอ้สายตาสั้นน่ะนะ หลังๆมาคือสิเบลอแรงก็เลยได้ใส่ อืม
หมูยออุบล แซ่บสุดเหรอ ต้นตำรับหมูยออุบลนะครับต้นตำรับ ครับ ยังแบบอุ่นๆอยู่นะครับผม อ่อนนิดนึง เนี่ย ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลยเฮ็ด ซื้อมากิน ก่อนไปทำงานจ้ะ ที่เก่าเวลาเดิมจ้ะ
อยากคิดอยากไส้ไก่ มันบ่ค่อยมีขายเลยจ้ะ แต่กี้มันสิเป็นไม้ละ10 บาทแม่ แดงๆ พันเนื้อไก่บ่ เห็นก็เลยเอามาพอดี อยากกิน
เนื้องามๆขาวๆ
บรรยากาศคือจั่งฝนสิตกอีกแล้วจ้ะ
ไก่แซ่บเนาะ ว่า
กินเลย มันเหลืออยู่ไม้เดียว
เออ
เลยได้เอามาใบเดียว เขาไม่ค่อยทำขายกันเนาะ หายากอยู่เลยแถววาริน หรือคันมีก็สิเบิดไวนะจ๊ะ
อืมแม่น
มื้อนี้ทันก็เลยเอามา ไม้เดียวพอดี
<laughs>
น่ะ โอ้ย
อืมมันก็อร่อยมาก
ไม่ยอมอ่ะ
อืม กินยำได้ก็แซ่บ กี่แท่งละ12 บาท แท่งละ8 บาท <laughs> สมัยตะกี้ มือแท่งละ40-50 บาท
สมัยตะกี้
ของขึ้นตามราคาเนาะ ของแพงขึ้น
อะไรอะไรก็แพงช่วงนี้
เนื้อปลา
น้ำจิ้มปลามัน
แม่นแซ่บ เขาแถมมานำ
อืม
ถือว่าเขาเฮ็ดแซ่บ เด็ด
อันนั้น
ส้มตำปลาเผาข้าวเหนียว หมูยอ ไส้ไก่ กินย่าง แซ่บมหาศาลพี่น้องสุดเท่านั้นล่ะ เมนูแนวนี้มันเข้ากันอยู่แล้วนะครับผม แห้งกินข้างหนองข้างสานี่แห้งสุดยอด
สาบะหมี่ก็นั่งเรือนน้อยหอยสังข์ไปก่อนนะ
<laughs> เงินหน่อยหอยสังเพิ่นว่า
มันต้องมีสักวันของเรา <laughs> ทุกคนต้องมีความฝัน แม่นบ่จ๊ะ
ฝันว่าถือรางวัลที่หนึ่งมันยังบ่ถืออยู่
มันก็ยังว่าฝันเนาะ
แซ่บ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงจ้ะ รวมกัน ก่อนไอ้ปอนไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็กินอีกวะเฮ้ย <laughs> เฮ็ดงานก็เข้าไปกินอีกวะ
แซ่บ เอาลงถ่ายไปนะ ก่อนไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้องคือเก่านะครับ แซ่บพี่น้อง คืนก็ตกเบิดคืน ตกแห้งพร้อม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปอนก็น้องไอก็เอาความแซ่บฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้องส้มตำปลาเผาง่ายๆบ้านเฮานะครับผม ซื้อมานะครับบ่ได้เฮ็ดเอง ฟ้าวกินฟ้าวซื้อฟ้าวเอามาเฮ็ดบ่มีเวลาจำกัดนะครับผม ติดภารกิจหลายอย่าง โอ้ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า